รู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยานะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะ ตัวนี้จะแนะนำตัวนี้ครับแอสตาเฟิร์มเห็นไหมฮะ แอสตาเฟิร์มตัวนี้นะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชในนาข้าว นะครับ ทั้งใบแคบและใบกว้างนะครับ ก็มีพวกหญ้าข้าวนกหญ้าแดงผักปอดนาเทียนนา แล้วก็วัชพืชประเภทกกนะครับ เช่นกกขนาดกกทรายและหนวดปลาดุก ตัวนี้นะครับแอสตาเฟิร์มนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะบรรจุตัวนี้แอสตาเฟิร์มกับสารเสริมประสิทธิภาพตัวนี้นะครับ ใช้พ่นหลังวัชพืชงอกในนาข้าวหวานน้ำตม กำจัดวัชพืชใบแคบนะครับ แล้วก็วัชพืชใบกว้างนะครับ ตัวนี้ นะฮะแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้หลังพ่นสารแล้ว สามถึงห้า วันก็วัชพืชก็จะเริ่มเหลือง แล้วก็จะแห้งตายอย่างสมบูรณ์ภายใน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วัน นะครับ ตัวนี้ แนะนำเลยนะครับ วัชพืช ใช้อัตราการใช้ก็ สิบซีซี ผสม แอตตานะครับ สิบซีซี ผสมกับตัวนี้นะครับ ยี่สิบซีซี นะครับพ่นในทั่วพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับพ่นได้เลยครับตัวนี้ รู้รอบตอบโจทย์ปุ๋ยยาวันนี้ก็แนะนำตัวนี้นะครับแอสตาเฟิร์มนะครับเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะครับของที่ร้านนะครับ ครับขอบคุณครับผม